ว้าว
ปลาผีดำ
แม่นบอกแม่นปลาคือปลาไหล
ปลาผีดำบ่แจ๊บ
โอ้ปลาผีดำทุกคน
ปลาผีดำ
นี่ ปลาผีดำจริงๆนะครับทุกคนไม่ได้ว่าพูดเอานะนี่ฮะปลาผีดำ
โอ้โหคือยัง
ผมเคยเห็นนะผมบอกเคยเห็น
อุ้ย คือยังปลาไหลเนาะปลารสบานเท่าละบาดแจ๊บเนาะ
ผมเคยเห็นนะผมบอกเคยเห็นเลยยอมรับคือจังเป็นไงเป็นสอบเป็นว่าเลย
คุ้มค่าได้บ่เนี่ย
บริโภคได้บ่ปานต้องถามแบบนี้
โอ้จะสิกินทุกอย่างเลยบ่เดี๋ยวนี้
บ่แบบเฮาก็ต้องถามอยากพูดเนาะอันนี้เป็นน้ำจืดบ่ปลาน้ำจืด
ครับสำบายดีบ่าวแจ๊บ
สบายดีสบายดี
ตอนนี้บ่าวบัวกับบ่าวแจ๊บอยู่ที่บึงฉวากพี่น้องเอ้ยมี
บึงฉวาก
FC หลายคนนะฮะเพิ่นบอกว่าแนะนำให้บ่าวบัวกับบ่าวแจ๊บมาแน่
อันนี้กล้องหน้าบ่กล้องหน้าบ่
อยากเห็นบึงฉวาก ถูกต้องถูกต้อง
โอ้สวัสดีครับผมนึกว่ากล้องนึกว่าข้างหลังขอโทษด้วยนะครับผม
<laughs> นี่บึงฉวากบ่าวแจ๊บไปเดี๋ยวเราไปฟังนี่เลยหลังจากที่บ่าวบัวกับบ่าวแจ๊บซื้อนะฮะซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วจะเดินทางเข้าไปนะบ่าวแจ๊บเนาะ
ครับ
คือจะบอกกันเลยว่านะฮะบึงฉวากนี่เพิ่นก็ถือว่า มีสองจุดในอาคารที่หนึ่งเนี่ยเป็นน้ำจืด
น้ำจืด
แต่ว่าเราจะไปดูใต้ท้องทะเลต้องเป็น ซื้อบัตรอีกต่างหากบ่าวแจ๊บ
ใช่ครับ
ห่วยบ่าวแจ๊บเอ้ยเจ้าบ่เคยมา
บ่เคยมาแท้
ข่อยก็บ่เคยมา
บ่เคยบอกบ่เคยบอก
โอ้เฒ่าปานนี้แล้วยังบ่เคยมาบ่
โอ้เคยแล้ว
สิตื่นเต้นปานนี้บ่
ผมไม่ใกล้แท้จะบอก
นี่อาคารที่หนึ่งเราจะเข้าไปดูปลาน้ำจืดเนี่ยฮะ แทนแทนแทน อุ้ยบ่าวแจ๊บ อันนี้น่าชมเป็นอุโมงค์ด้วย
ห้ามพลาดแน่บอกเลยคุณห้ามพลาด
นี่จะมีอุโมงค์
มาเยือนบึงฉวาก
นี่จะเป็นเหมือน มันได้เลื่อนมาแจ๊บ
ว่า
มันได้เลื่อน
โอ้ โหที่คนนี่ก็เหมือนมีรูปภาพให้ว่าคนเวลาคนเข้าไป
เวลาเขามาชมนะเอาไปอดใจไว้เดี๋ยวมันปิดก่อนดิ
ชมเนาะ น้ำจืดตัวนี้นะ
โอเค อันนี้จะเป็นพันธุ์ปลาน้ำจืด เข้าไปแล้วเป็นยังไงเนี่ย อันนี้มีแอร์ อันนี้จะเป็นปลาน้ำจืดดิ เป็นปลา การ์ตูนแดงพี่น้องครับ บอแจ๊บ
มันเป็นการ์ตูนอ่ะโอ้โห
ปลาการ์ตูนแดงว่าท่านจังหวะเด้อบาโหบาโหเด้ อันนี้ปลาไหลปลาไหล บอแจ๊บ ปลา บอแจ๊บปลายังไง ปลาผีดำบอแจ๊บ
ว้าว
ปลาผีดำ
แม่นบอกแม่นปลาคือปลาไหล
ปลาผีดำบอแจ๊บ
โอ้ปลาผีดำทุกคน
ปลาผีดำ
นี่ ปลาผีดำจริงๆนะครับทุกคนไม่ได้ว่าพูดเอานะนี่ฮะปลาผีดำ
โอ้โหคือยัง
ผมเคยเห็นนะผมบอกเคยเห็น
อุ้ยคือยังปลาไหลเนาะปลารสบานเท่าละบาดเจ็บเนาะ
ผมเคยเห็นนะผมบอกเคยเห็นเลยยอมรับคือจังเป็นไงเป็นสอบเป็นว่าเลย
คุ้มค่าได้บ่เนี่ย
บริโภคได้บ่ปานต้องถามแบบนี้
โอ้จะสิกินทุกอย่างเลยบ่เดี๋ยวนี้
บ่แบบเฮาก็ต้องถามอยากพูดเนาะอันนี้เป็นน้ำจืดบ่
ปลาน้ำจืดบึงฉวากพี่น้องเอ้ยมาฟังดิบ่แจ๊บ อันนี้ปลายังบ่แจ๊บอันนี้จะเป็นปลาชะโอนพี่น้องครับ ปุ๊บ ปลาชะโอนอันนี้ก็โหปลาสวยงามนี่ ไปบ่าวแจ๊บไป เดี๋ยวผมจะปิดก่อนที่ใต้ท้องทะเลบ่าวแจ๊บ
โอเค ตรงนี้ปลาอะไร
นี่ปลาชะโอน
ชะโอนเหรอ
แม่น มาพี้บ่าวแจ๊บ ทางเข้าดูปลาอาคาร 2 พี่น้องครับ อันนี้อาคารเขาสะอาดสวยงามนะครับพี่น้องครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะ อันนี้จะเป็นจระเข้น้ำจืดพี่น้องครับ แข่ อุ้ย บ่าวแจ๊บ แข่ไหมบ่าวแจ๊บ
แข่ อันนี้เพิ่นอันนี้ไว้บ่
อันนี้ไข่ระหว่างการฟักนี่
ตัวนั้นน่ะสิเพิ่นอันนั้นไว้เนาะ เพิ่นเฮ็ดหยังไว้ตัวนั้น
ตัวเป็นๆ หรือตายแล้ว
ตายแล้วครับ
อ๋อ สตาร์
เพิ่นเอาเป็น อาจจะเป็นเพิ่นดองไว้เด้ นี่ฟักเป็นตัว อันนี้ 1 ถึง 3 วันนี่ ส่วนตัวนี้อายุ 30 วันบ่าวแจ๊บ
อ๋อ เป็นความรู้เนาะ เป็นความรู้ตรงนี้เนี่ย ให้รู้เป็นข้อมูล 30 วันจะตัวประมาณนี้
ข้อยรู้ตนแข่เด้บ่าวแจ๊บ มันหิวเด้บ่าวแจ๊บ
ไม่ได้ว่าหิว
เอ้า บ่ทันได้กินข้าวนี่ เจ้าบ่สงสารมันบ่
ใช่ บ่ทันได้กินข้าว พูดเลย บ่ได้กิน
นี่เนี่ย บางทีมันอ้าปากถ่าอยู่
โอ้
สงสารบ่
เพิ่นตาเหงือก
สงสารบ่
บ่สงสาร เพิ่นตาเหงือก เพิ่นบ่ได้หิว เพิ่นอ้าปาก
ก็นึกว่าเจ้าสงสารแข่
เบิ่งปลานี่นะ ข้อยอยากเบิ่งปลา
โอ้ย ฮึบ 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 อุ้ย ปลาอีหยังนี่พี่น้องเอ้ยนะฮะ ปลาทูแท่งนะฮะ ปลากระรอกลายแดง ปลาสิงโต อู้ อ๋อ บ่าวแจ๊บ มาพี้บ่าวแจ๊บ นี่บ่าวแจ๊บ จระเข้ เออ บ่าวแจ๊บ บ่าวแจ๊บ เจ้าให้อาหารเนี่ยบ่าวแจ๊บ เจ้าเป็นอาหารให้แข่เนี่ย แข่หิว ข้อยสงสารแข่บ่าวแจ๊บ
โอ้ ดู จระเข้ เพื่อ เฮ้ย เดี๋ยว ของจริงนะเนี่ย จระเข้สตัฟฟ์ คือสตัฟฟ์ไว้ของจริงนะทุกคน บ่ได้แม่นของ อันนี้บ่ได้แม่น อันนี้ได้ทุกคน ของจริงนะฮะ เห็นไหม
ปึ๊บ บ่าวแจ๊บ บ่าวแจ๊บ ไป อันนี้จะเป็นปลา อันนี้ตู้ปลาพระราชทานเลยพี่น้องเอ้ยนะฮะ ไป ทางออกไปอาคารแล้วทีนี้ เราจะไปตู้ปลาใหญ่ อู้ ตกแต่งได้สวยงามบ่าวแจ๊บ หน้าเบิ่งนี่บ่าวแจ๊บ แบบเบิ่งแล้วตื่นตาตื่นใจ อันนี้ปลาพี
เหมือนปลาตะเพียนเลย
ปลาพีปลาบึกนะฮะ ว่าซั่น ปลาพีปลาบึก ว่าซั่น
ปลาบึก เล่าให้ฟัง
อ๋อ พี่บ่าวแจ๊บ ชื่อปลาตรงนี้ นี่ จะเป็นปลากระแห ปลากระแห บ่าวแจ๊บ บ่าวแจ๊บ ปึ๊บ ปลากระแห ปลาบ้าเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย ฮึบ ปุ๊บ
โอ้สุดยอดนะ มันเฮ็ดแบบ
ไป มา เรามาดูปลาตัวใหญ่เนาะพี่น้องเอ๋ยนะฮะ อาคารก็คือสะอาดนะฮะสะอาดแล้วก็เย็นนะฮะ อันนี้ประตูทางเข้าตู้ปลาใหญ่หูพ่อแจ๊ค
ว้าวทุกคนของแท้โอ้โห
มา โอ้โห พี่น้องเอ๋ยนะฮะ เกิดได้ใหญ่มากจังเห็นปลานี่อันนี้ปลายี่สกไทยปลาบึกบ่แจ๊บ โอ้โหแล้วก็ปลาตะพากปลาปีกบ่แจ๊บ เป็นยังไงเป็นยังไง
สุดยอดโอ้ อันนี้โบแมนทีวีนะทุกคนโบแมนทีวีบางคนอาจจะคิดว่าเป็นหน้าจอทีวีไม่ใช่นะครับของจริงฮะของจริง ว้าวบาโบ สุดยอดคุ้มค่า คุ้มค่า
เข้าไปลอยข้างในนะบ่แจ๊บเนาะ ปลาตัวนี้ โอ้โจ้อันนี้เป็นปลายี่สกเลยไปแล้วตัวนั้น
ใช้ไปชก
นั่นนั่นนั่นไล่ตัวนั้นนะแล้วก็สิมีปลาบึกเนี่ย
อันนี้ปลาบึกบอลเนี่ย
แม่นี่ปลาบึกปลายี่สกนะและกับปลาปีกปลาตะพากนี่ปลาบึกเอา
ปลายังไงนะ อันนี้ปลาบึกนะอันนี้ปลาบึกนะ
ปลาบึกปลาบึกนี่แหละปลาบึกนี่แหละ
ทุกคน เบลอเบล่าโอ้โห
ยังมีอีกบอจับยังมีอีกอุ้ยหลากหลายพี่ใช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 ่ อันนี้ปลาอาโรวาน่าโอ้โห พี่น้องเอ้ยนะฮะ โอ้โห พี่น้องเอ้ยนะฮะ โอ้โหมีหลากหลายพันธุ์ปลามากเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะบึงฉวากได้ความรู้นะฮะได้เห็นปลาพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
เหมือนเราเบิ่งทีวีคนแต่จริงๆคือของจริงนะทุกคนนะมันของจริงนะไม่ใช่ทีวีปลาใหญ่อยู่นี่ทุกคนนะโอ้นะ ตุ้มตุ้ม
บ่อแจ๊บมาพี่บ่อแจ๊บอันนี้จะเป็นอุโมงค์ปลาบ่อแจ๊บบ่อแจ๊บ อันนี้คืออุโมงค์ปลา
น้ำจืดแห่ง
โอ้โห
แรกของเมืองไทย
เอาความอลังการกันพี่น้องเลยนะฮะ โอ้โห ตอนนี้บ่าวโบกับบ่าวแจ็คอยู่เมืองบาดาล
เมืองบาดาลเสียงสะท้อนใหญ่เลย <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นว้าย เอ๊ะมันคือปลาทะเลเนาะแต่เป็นปลาน้ำจืดเนาะบาโบ
อันนี้คืออุโมงค์ปลาน้ำจืดแห่งแรกของเมืองไทยได้บ่าวแจ๊บ
ทุกคนบ่าวแจ๊บจะบอกว่าเหมือนเราอยู่ใต้น้ำอ่ะเหมือน เราสามารถดำน้ำลงมาอยู่ใต้น้ำแล้วดูฝูงปลาใต้ทะเลอ่ะ เนี่ยทุกคนบนนะข้างบนนะข้างบนหัวบ่าวแจ๊บนะนี่ บนหัว
อ๋อ ปึ๊บ
ว้าว สุดยอดบ่ สุดยอดเนาะ มีอีกบ่ มีอีกบ่
อันนี้คือเมืองบาดาล
เมืองบาดาล โอ้โห
เมืองใต้ดินก็มี
มีอีกบ่
เอ้า เมืองใต้ดินอยู่กรุงเทพเด้
กรุงเทพอันนั้น โอ้ อันนั้นอยู่กรุงเทพ
อันนี้เมืองบาดาล
บาดาลของแท้นี่
โอ้ย ปานไก่ทองเลยเจ้า
ไก่ทองบ่
ตามหาตะเภาแก้วตะเภาทอง
แก้วตะเภาทอง ปลาหยังตัวนี้ เดี๋ยวเบิ่งปลาตัวนี้ก่อน
ปลายี่สก เอ้า เบิ่งไปแล้ว
ยี่สก
เบิ่งไปแล้ว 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 บ่าวแจ๊บ เบิ่งไปแล้ว มา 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 เราจะไปใต้ท้องทะเลกันมื้อนี้ อ๋อ พี่น้องเอ้ยนะ หลากหลายพันธุ์ปลา อู้ ปลาน้อยปลาใหญ่นี่ครับ เฮาเคยเห็นตามหมู่บ้านเฮานี่ ปลาตัวนี้ อันนี้จะเป็นปลาขะแยงใบเข่าพี่น้องเอ้ยนะฮะ เอ้ย ได้ความรู้เด้พี่น้อง ได้ความรู้แล้วก็ได้หลายๆอย่าง อันนี้จะเป็นปลาชะโอนนะฮะ อันนี้จะเป็นทางออก อันนี้จะเป็นปลาตะพากใบไม้พี่น้องครับ ปลาตะพากใบไม้ อันนี้ก็จะเป็นปลาเสือต่อ
ปลาน้ำจืดครับ
ปลาเสือต่อ อันนี้ก็จะเป็นปลาสลิด ปลาสลิดดอนกำยาน
หลังดำ ปลาน้ำฝายหลังดำ
แต่สิ่งที่บ่าวโบ้แปลกใจบ่าวแจ๊บ ปลาน้ำจืดคือมีหลากหลายสี
หลากหลายสี บ่าวแจ๊บคิดว่าปลาน้ำจืดสิมีแบบดังที่เฮาเคยเห็น อย่าลืมขนาดเนาะ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ ว้าว สุดยอดจริงๆ
โอ้โห ทางออกแล้วบ่าวแจ๊บ นี่ เราจะวนออกมาทางเดิมดิ
ในที่สุดเราก็โผล่มาทางเดิมครับทุกคน
มา วันนี้เราจะไปดูใต้ท้องทะเลกันมื้อนี้ ปั๊บ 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 มาพาบ่าวแจ๊บมานี่ ฟึบ ไป
ไป
ได้อีหยังแหน่จากการมามื้อนี้
ได้ความสุขเนาะ แล้วก็ถามจริงๆ ถ้าเกิดมีเวลาก็อาจจะได้ความรู้นำนะ เพราะว่าปลา เพิ่นจะมีชื่อปลาเลยก็บอกมาเลย เฮาอาจจะเรียก ชาวบ้านเฮาอาจจะเอิ้นปลาหยัง ปลาสูด บ้านประเทศลาวเอิ้นปลาตะเพียนหมู่นี้ เอิ้นปลาสูด ปลานู่นปลานี่ ปลากระบอกอันนี้ แต่จริงๆ บ่แม่นนะทุกคน เฮาเรียกมั่ว เฮาบ่มีความรู้ บ่มีความรู้ บ่มีข้อมูลเด้
ไป เราจะไปใต้ท้องทะเลกันบ่าวแจ๊บ ออกมาทางนี้พี่น้องครับ แต่เป็นจุดใต้ท้องทะเลเราก็ต้องซื้อบัตรอีกนะ
ใช่ ใช่ ตรงไหน
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ นี่ประตูสู่ลานแสดงจระเข้ ตอนนี้บ่าวแจ๊บมาแล้ว บ่าวแจ๊บมาแล้ว เราจะเข้าไปที่ใต้ท้องทะเล บ่าวแจ๊บ มานี่ มานี่ ดีใจบ่
ว้าว สุดยอด ดีใจ
โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว อันนี้คือใต้ท้องทะเลแห่งแรกของประเทศไทยวะเนี่ยพี่น้อง อันนี้ตู้กระจกปลากระบอกสูงที่สุดในประเทศไทย บ่าวแจ๊บ โอ้ เฮ้ย เราจะไปตรงไหนก่อนนะ เราจะขึ้นบันไดเหรอ โอ้โห คือเข้ามาข้างในเนี่ยเราจะได้เห็นนะครับบ่าวแจ๊บ เราจะได้เห็นแบบว่าสถานที่ที่แบบว่าสวยงามเลยครับบ่าวแจ๊บ มา ก็เชิญทุกคนนะครับมาเที่ยวบึงฉวากนะครับ จะได้ความรู้นะครับ จะได้ความรู้แล้วก็จะได้เห็นปลานะครับ ปลาที่บอกไว้เลยว่า เราก็คิดไม่ถึงว่าจะเป็นปลาประเทศไทยนะฮะ อันนี้ปลาอะไร ปลาทูเหรอบ่าวแจ๊บ ปลาทู ปลาทู อุ้ย ปลาทูป่ะนี่
ห้ามใช้แฟลชนะ
โอ้โห ปลาทู
ห้ามใช้แฟลช ก็สามารถที่จะใช้กล้องได้
เฮ้ย ปลาอีหยังเนาะพี่น้อง คือโตใหญ่แท้ ปลาอีหยังบ่าวแจ๊บ
บ่รู้ เพิ่นบ่ได้เขียนข้อมูลตรงนี้นะ
ไป นี่เราจะไปตรงไหนก่อนเนาะ ก่อน อยากจะบอกกันเลยว่าพี่น้องครับ บ่าวโบ้เองก็บ่เคยมาจักเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ มีใช้ลิฟต์ เรามาขึ้นนี่ดีกว่า บ่าวแจ๊บ ตื่นเต้นดี ก็คืออยากให้ทุกคนได้มานะฮะ ท่านผู้ชมครับ บึงฉวากนะครับ ก็คือออกมาจากตัวสุพรรณนะครับ มุ่งหน้าไปทางชัยนาทครับพี่น้องครับ เราสิได้เห็นนะฮะ ความตื่นตาตื่นใจนะฮะ อยากให้มาพี่น้อง อยากให้มา หลายคนก็สงสัยนะ บึงฉวากเป็นจั่งใดนะฮะ เอ้า มื้อนี้ก็ถือว่าจะได้เห็นบึงฉวาก นี่ก้าวแรกของการขึ้นไปจะเป็นบันไดเลื่อนนะ โอ้ย บ่าวแจ๊บเอ้ย ขึ้นมาก็สะดวกสบายนะ บ่ต้อง
สะดวกสบาย
บ่ต้องแบบว่าย่างให้เมื่อยนะผู้ทุพพลภาพ
แม่น
ผู้พิการก็จะมีทางรถเข็นนะครับ ในการเดินขึ้นไป
เราจะเห็นโปสเตอร์ฉลามอยู่ตรงหน้าก่อนเลยอันดับแรกครับผม
โอ้ อีหยังคือไฮไลท์เนาะมื้อนี้เนาะ ก็คือเป็นแหล่งเรียนรู้ได้บ่าวแจ๊บ แหล่งเรียนรู้สำหรับน้องๆ นักเรียนนะครับ อุ้ย เราจะไปไฮไลท์กันก่อนเลยบ่าวแจ๊บ
เห็นมันสิบ่อยากมาซะบ่นี่
โธ่ โอ้โห บ่าวแจ๊บ
ไงตรงนี้
โอ้โห
โอ้โห ทุกคน นี่ เราจะต้องลงตรงนี้ได้ บ่าวโบ้
เดี๋ยว